แม่งเออมีสิบแปดสิบเก้าอยู่
คิดว่างั้นแหละสิบแปดไปส่งสนามบินแล้วก็ไปขาย
เอ้ยสิบ
บ้านที่ บ้านพี่โบเนี่ยอยู่ขอนแก่นใช่ไหม
ใช่
ไปก็คือเช่าหอเหรอ
ใช่
ถ้าไปถึงอยากไปภูเก็ตเหรอตรงสายเหรอ
มันมีงานเข้ามา ก็มันอยู่ขอนแก่นแล้วมันไม่ได้งาน
มันแบบ มันตรงสายใช่ไหมงานที่ไปไกล
ไม่ผู้ช่วยสัตวแพทย์
อุ้ยมันโดดข้างนอก
อ๋อ
ไม่ตรงสาย
One enemy remaining. Player standing.
ฮะ
อยู่ ช่วยกูไปอยู่ภูเก็ต บอกว่าวิศวะเขาจ้างเดือนละสามหมื่นห้า แล้วมึงนึกภาพดิสมมติมึงเป็นนายจ้างอ่ะ มึงให้เงินลูกน้องสามหมื่นห้ามึงอยากได้อะไรบ้าง
ไม่ได้วะถ้ากูเป็นนายจ้าง
แม่งก็ต้องทำเป็นทุกอย่างปะ
เออ
แล้วแบบ กูยังไม่มีประสบการณ์
ต้องเป็นต้องเป็นต้องเป็นทุกอย่างให้นายจ้างอ่ะ
เออต้องเป็นงานแล้วอ่ะ ก็คือ ทำทุกอย่างแทนได้แล้วอะไรเงี้ย ตัดสินใจได้
เออกูจะสมัครงานแล้วอยากกลับขอนแก่นแล้ว
เป็นอาจิโร่
เอา
คือเวนเด้าเลยว่ะ เวนเด้าแพ้โกดโอ้กระจอก
อืม
มึงวิ่งแกมาตั้งแต่ปีสองเลยเหรอเนี่ย
ใช่
ป่า
พี่ฟูดแพนด้าก่อนแล้วก็ไปเก็บ
กูนึกว่ามึงเพิ่งมาเริ่มวิ่งตอนปีไหนปีสี่
แทบจะปีหนึ่งเทอมสองหรือมั้งนั่นนะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ทำไมปวดคอนะตอนหมุน ทำไงให้มันหายวะก๊อกหนึ่ง
โอ้
อืม
วางเป้าดีใช่ไหมเลย
ไม่หาย
One enemy remaining.
โอ้ยยิง
ไอโบ
กระสุนเหิน
Spike down B.
เฮ้ยทำไมพวกเหี้ยนี่มันวิ่งวิ่งยิงหัวเลยวะ
วิ่งมันวิ่งไปเลย
มันวิ่ง
นี่สัตว์
มันวิ่ง
มันวิ่งไปเลย
แม่ง
มึงก็จะมาวิ่งยิงหัวเพื่อนกูเหรอ
ยังไม่วิ่งยิงหัวกูวิ่งแล้วกูก็วิ่งแก้แล้ว
วิ่งยิงหัว
รวยเนาะ มันวิ่งยิงหัวกูไง
ส่วนที่ไหน
เอาละ
มึงเบอร์นะมันไม่ได้วิ่งยิงหัวกู
อย่าหาแซวกัน
เอาแม่งหมดเลย เป็นเวรกรรมของกูเอง หาแซ่บเป็ด
กูว่าแล้ว
Enemy remaining.
บิมอยู่นี่บิมอยู่นี่
เดินไปทาง
Down A.
ซ้ายซ้าย เมนเมนเมน ซ้ายเออโอ้ โคสเลฟเลฟ
เขาโดนอยู่ เขารวยมาก
อะไรดาร์คคือที่อะไร
ชอบดาดเนี่ย
แล้วมึงก็ชอบด่าแล้วมันมองหน้ากูอะ กูทำผิดเหรอ เฮ้ยมิดมิดมิด
อุ้ย เข้ามา
อุ้ยกระสุนลอยผ่านไม่เห็นตัว มันบอกอย่างนี้ทำไมวะ
Enemy remaining.
ไอ้ ทำไมกูหันซ้ายไม่ได้
Spike planted.
สวย
Last player standing.
อ่า
เร็ววิ่งดิวิ่งดิ เอา เอ้ย เกือบแล้วมึง
ยิงไม่ได้เลยอิน
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
น้อง
ครับ
<laughs>
น้อง
เอ๊ะจะเบื้อน้องกว่า
อ๋อ
Let's keep on vibing.
เอาเช็ดอย่างนี้ไม่โดนโถเอ้ยกูประสาทนั้นให้
เช็ดเช็ดยิงไม่โดน
เฉียดเฉียด
เช็ด
<laughs>
สัตว์
พูดผิดบ่อยอะ
อุ้ย มันชุบกันแล้ว
เหี้ย
ลิ้นเป็นไรอ่ะ
ต้องยิงโดนหัวกูแท้
อ่า
ต้องยิงโดนหัวกูแท้เออ
เย้ อินเก่งจัง
ขอบคุณครับน้อง
Let's reset. Deep breaths and all that.
เออปวดคอ
ยืดคอดิ ยืดไหล่เรียกว่าอะไรวะกดไหล่อะ
เป็นนวดสักพันสองอะ
ปวดคอ
กดไหล่
นวดสักพันสอง
กดไหล่ให้คอมันตึงอะ
มันปวดตรงข้างบนคอ
จัดกระดูกไปล่ะ
กัดเหรอ
จัด เฮ้ยดีมา
โอ้ละหนึ่งอ้า โอ้
ไอ้เหี้ยโดนทุกสกิล
Spike down B. Last player standing.
โอ้ยเฮียนี่
ตั้งสติตั้งสติโฟน
ตึ๊ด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  A B C D E F G
พอละ
โอ้ยน้องมานั่งอะไรตรงนี้
เฮ้ยเฮียนี่ โอ้
Spike down A. One enemy remaining. Flawless.
Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it.
อืม
You want to play? Let's play.
ปัง
One enemy remaining. Spike down A.
อ่า <laughs> มีทีอะไร
เอ็ดปะเอ็ดปะ
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
ใครเอ็ดวะ
อิน อยู่นั่นอยู่นั่นแหละ
ตาย ตาย
หึ
จะแว้งมาเกือบยิงกูโดนนะมึง
อะไรนะ
จะแว้งมาเกือบยิงกูโดนนะมึง